เพื่อนๆครับต้นนี้เป็นต้นที่พิเศษหน่อยนึงก็คือช่วงที่กำลังมีดอกเนี่ยปรากฏว่าโดนลมพัดนะครับใบหายไปครึ่งซีกเลยพี่ยามเนี่ยก็พยายามที่จะฟื้นฟูต้นข้างหนึ่งใบหายต้องเรียกใบไอ้ใบข้างที่มันดีอยู่แล้วอะเราก็ต้องเติมอาหารเข้าไป วิธีการที่พยายามทำช่วงนั้นนะครับทางดินเนี่ยก็ใช้ทั้งปุ๋ยอินทรีย์เคมีตราปลาเท้าใช้ทั้งฮิวมิกใช้ทั้งยูเรียใช้ทั้งแคลเซียมไนเตรตใส่ทุกสิบห้าวันเลยครับส่วนทางใบเนี่ยก็จะใช้นูตาแพนนะครับ ทั้งสิบห้า ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ด สี่สี่ก็มีการใส่นี่ฝั่งนี้ยังเห็นร่องรอยของใบที่ยังไม่รัดนะครับเพราะว่ากิ่งมันโดนลมกิ่งมันก็ตายไปแล้วฝั่งนี้เห็นชัดเจนแล้วว่า ต้องฟื้นฟูอีกสักระยะหนึ่งแต่ที่พิเศษก็คือว่า ลูกที่มันเคยระยะดอกบานแล้วก็ระยะหางแย้นะครับช่วงนั้นพี่ยามก็มาลุ้นว่าเอ๊ะมันจะติดลูกไหมแล้วลูกมันจะเอาไว้อยู่ไหมทีแรกเรากะว่าต้นนี้สักยี่สิบสองลูกสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดลูกก็ถือว่ายอมรับได้เพราะว่าต้นนี้นะครับ เจอวิกฤตเลยลมพัดหายไปครึ่งซีกเลยเพราะนั้นเนี่ยการเตรียมฟื้นฟูต้นให้เร็วที่สุดเรามีเวลาสามเดือนที่จะทำใบมาสองชุดรวมถึงเราจะต้องพยายามประคับประคองให้ใบที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยสังเคราะห์แสงปรุงอาหารได้เป็นอย่างดีซึ่งที่ผ่านมาพี่ยามก็ถือว่ามันทำให้เราได้ค่อนข้างดีนะครับ